สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้นางไม้มาในลุคของวันฮาโลวีนค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศวันนี้มืดครึ้มแล้วค่ะ ที่เห็นข้างหลังเป็นต้นไม้ตรงนี้เป็นต้นสายไฟเสาไฟฟ้านะคะท่านผู้ชม อันนี้ วันนี้นางไม้แต่งตัวออกมา รอ เพื่อนๆที่จะไปงานฮาโลวีนคืนนี้ค่ะ ท่านผู้ชมจะไปกับนางไม้ไหมคะ มาในลุคของแคคูร่าค่ะ แต่เป็นแคคูร่าใจดีนะคะท่านผู้ชม สวยไหมคะ ลมแรง หนาวนะคะท่านผู้ชม ชุดนี้นะคะ จัดเตรียมมางานวันฮาโลวีนโดยเฉพาะเลยค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมคะ ไปเที่ยวงานฮาโลวีนด้วยกันค่ะ วันนี้ไม่มีสาระนะคะ แต่จะมาชวนเพื่อนๆทุกคน ไปงานปาร์ตี้กันค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะ โอ้ย เลื่อนจะตกก้อนหิน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย